สวัสดีนะคะย่าหนิงก็มาถึงที่มุ่งหมายแล้วนะคะ ว่าจะหลงทางนะคะ แต่ก็หลงจริง ๆนะคะ ถามมาจนสุดทาง
เซอร์ไพรส์นะคะ วันนี้ย่าหนิงมาถึงนี่ได้ยังไงนะคะเซอร์ไพรส์
คอยเฮ็ดอันอันนั้นบ่เป็นนะนะ คอยเฮ็ดถามสิริ
จับจี พี เอส ไม่เป็น
ถามสิริไม่เป็น
Siri ก็ไม่ Siri ก็เข้าไม่เป็น
เข้าไม่เป็นแล้วค่อยก็เอาปากนี่แหละ
ทำไมย่าหนิงเก่งจังเลย
ถาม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 
งั้นก็ผูกเสี่ยวกับพี่จิมมี่เลย
<laughs>
ผูกเสี่ยวกับพี่จิมมี่เลย
ย่าย่าหนิงย่าหนิงเก่งกว่าสิริอีก
เอฟ ซี ใช
เอาย่าหนิงเจ้าทำไมไม่โทร
่
ใช่
มาให้ค่อยส่งพิกัดไปให้จ้ะ
เอาส่งไปก็ค่อยทำไม่เป็น เจ้าจะส่งไปอะไร ส่งไปที่ไหน ส่งไปบ้านกกตูมพุ่นบ่
ไลน์นะมีอยู่แต่เปิดเข้าไปดูไม่เป็นเนาะ
ใช่แต่ค่อยจะโทรหาเจ้า นี่ก็กลัวค่อยเจ้าถ่ายคลิปอยู่
ยอดเลยย่าหนิง
ค่อยก็เลย ค่อยมีปากอยู่ ค่อยก็ถามมาถามมาถามมา
ค่อย ค่อยไม่ได้ใช้โทรศัพท์ส่วนตัวถ่ายเลย
เหรอเออ
โทรศัพท์ส่วนตัวค่อยต่างหาก
ค่อยก็เลยถามมาถามมา
เจ้าก็เลยใช้ปากเจ้าเลย
นะคะ ใช่
วันนี้มากับกิ๊กยังไงก็ต้องถาม
สุดยอด
ใครจะไปดูกิ๊กก็ได้กิ๊กนะอยู่ที่รถไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยนะคะ กิ๊กห้างถ่ายกิ๊กนะ
ห้ามถ่ายกิ๊กนะจะบอก
อ้าว
ห้างถ่ายกิ๊กนะ
ให้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเรื่องนะห้ามห้ามขาถ่ายกิ๊กนะ
ถ่ายแล้ว
ห่วย
ใช่แล้วคนว่าพี่จิม
ถ่ายแล้วแต่ถ่ายบ่ติด
คอยว่าอยู่ ว่าแน่ เห็นบอกกิ๊กคอยถ่ายว่าติด
ดวงบ่ดีเลยข่อย
โอ้
พี่จิมซุ่มหน่อไม้น่ะ
หัน
พี่จิม
หัน หันครับ
ซุ่มหน่อไม้ในหม้อน่ะ
โอ้โหนะคะ เสร็จเร็วมากเนาะโอ้โห
เอาถ้วยไปตักเลย
เสร็จเร็วมากนะคะ ที่อยู่นะคะ
ยันหนิงน้ำอยู่ในถังน้ำแข็งด้วย
จ้าขอบคุณจ้าลุงจิมค่อยยังไม่ได้อยากน้ำตอนนี้ค่อยกำลังอยากถ่ายคลิป
เอาน้ำไปให้กิ๊กเจ้าหน่อยเด้อ
อันนี้น้ำไผ่นี่แม่
โอ้
บ่รู้เพิ่นบ่ทันได้กินเอาไปใส่ถังคือเก่า
ที่ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะคะ
อ๋อครับไม่มีแต่น้ำ
ไม่มีแต่น้ำโอ้ยผุนน้ำสิอึดบ่ช่างพงป้าเจ้าสร้างว่าบ่มีน้ำ
บ่แม่นบ่อันตักน้ำมาลาดห้องน้ำแล้วก็ไปล้างก้นแต่พุ่น
บ่แล้วหาบคือแตะเก่าน่ะนะเจ้าบ่เคยหาบน้ำบ่
อาบอยู
เอ่ อ เอาคู่มาแล้วก็หาบแจ๊กแจ๊กแจ๊กมาเทจอกใส่ไว้ โอ้ย
ตะมนไปซื้อคุ
อ่า ไปซื้อคู่มาหาบน้ำ
กับไม้คานมาหาบน้ำ
ใช่
ก็ได้คอนเทนต์อีกหาบหนึ่งก็ได้แปดนาที
โอ้ย ถูกต้องเลย ต้องทำหาบ
เคยหาบบ่น้ำนั่นเขาตักน้ำสางแต่ก้อนน่ะดี
หาบแล้วก็ ซื้อถังมาไว้ข้างนี่ก็หาบมากลางคืนก็
เคย นั่นแหละ
เฮ็ดไม่คันลุงพันไป
อาบ
หาบจนหาบจนว่าว่าสูง
ใส่ เออหาบน้ำจนว่าเตี้ย
บ่หาบจนเตี้ยจนน้อย โอ้ยข่อยก็เคยหาบข่อยหาบไป
หาลุงพันเลยให้ลุงพันไปเฮ็ดไม่คานให้
สมัยนั้นข่อยหาบรับจ้างขายหาบละบาทแหม
ตัวนี้น้อยจะจ้อยหาบกับคู่ถังบางใหญ่
เนาะบืนเชื่อสิเอาขึ้นได้แอดโอ้ยเนาะลำบากเหลือเกิน
หามันไม่ได้เอาขึ้นแบบนั้นนะย่าหนิงเราต้องนั่งย่อลงเด้
เนาะ
นั่งยอดลง
เออนั่งย่อลงแล้วเอาขึ้น
ใช่
มาเจ๊หนิงกินข้าวยัง
ใช่ มา ค่อยกินเอ่อก๋วยเตี๋ยวอิ่มเมื่อตะกี้นี่ปากซอยนี่นะลุงจิม
กันยังว่าเอิ้นกินข้าวว่าตำบักหุ่งบ่ได้เอิ้นกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่า เนาะให้กินตำบักหุ่งบ่ให้กินก๋วยเตี๋ยว
เจ้าเจ้าเพิ่งมาซื้อมาฝากไว้หน่อย
ข่อยก็สิกินบักหุ่งข่อยบ่ฮู้จักว่าเจ้าหิวเจ้าอยากก๋วยเตี๋ยวข่อยคิดว่าเจ้าอยากตำบักหุ่ง
ไม่ต้องใช้น้ำ
เด้เฮ็ดซุ่มน้ำใหม่ให้กินก็บ่กินเนาะ
ค่ะ บ่
ไม่หน่อไม้
พวกแหน่เฮ็ดซุปหน่อไม้ให้กินก็บ่กินว่าซ่านข่อยก็บ่มีหยังมาฝากดอกข่อยมาแบบฟ้าว
ออมแขได้กินระบอเบิดระบอ
ข่อยมาข่อยมาแบบด่วน
พี่จิ้ม ออมแค่เนี่ย
คิดว่าจะไม่ได้มานะ
ไม่กินเหรอ
นึกได้นึกดีแล้วก็มา
ขอบคุณครับ
มาต่อทะเบียนที่สกลนคร
ก็มาโลดนะติ
พอต่อทะเบียนรถเสร็จนะ เพราะว่ารถค่อยมันทะเบียนขาดสองปีนะ
ป้าด
เออ ค่อยก็เลยต่อ ต่อเสร็จแล้วค่อยก็เลยว่าเฮ้ยใกล้สิฮอดว่างเยี่ยมแล้ว
เออ ไปกันนะเจ๊
ใกล้สิฮอดแล้วไปก็น่าว่าซั่นค่อยก็เลย
ค่ะ
ติ้งมาเลยกับอันกิ๊กข่อยนะ
ทะเบียนรถขาดสองปีพี่น้อง
เออข่อยก็เลยส่วนส่วนกิ๊กข่อยมานำโลดเลยแล้ว
ไปเอิ้นกิ๊กเจ้ามาเสริมน้ำได้ไป
ฮะ บ่กิ๊กข่อยบ่เสิร์ฟเด้อ
กิ๊กบ่ออกซื้อติ
กิ๊กกิ๊กบ่ออกสื่อเดี๋ยวกิ๊กสิ
แบบรออะ
โอ้ยกิ๊ก
โอ้โหย
กิ๊กข่อยย่านเจ้าเห็นบ่ออกคือ
อืม
มาอึก
เก่านั่นล่ะข่อยเว้าซื่อๆดอกข่อยถ่ายมาเบิดทางหนึ่งสุดทางหนึ่งสิบ่ออกจั่งใด
ตำมาอึกตำมาอึกแซ่บ
ข่อยถ่ายมา
ต้องนำแม่
ไปกับใครไปกับกิ๊กนี่ข่อยก็ถ่ายให้เบิ่ง
ใครอยากว่าในใดก็สร้างดอกเต้
เนาะสร้างดอก โอ้โหดีนะคะ มาถึงที่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวพอค่อยกินส้มตำเสร็จนี่ค่อยก็จะไปหาเดินหาดีดูที่นะคะ อ่าก็จะไปหาสอบหาถามที่นะคะ ค่ะ บางทีที่ที่จะเป็นของค่อย เผื่อบางทีที่ที่จะเป็นของค่อย ให้ค่อยได้ก็เป็นเด้อ
แม่น
อืม
บ่มีดอก
บางทีย่าหนิงซื้อได้แล้วอาจจะใจดีแบ่งให้หนูหนึ่งฝ่ามือก็ได้
พวกมันจองแล้ว เยหนิง
ได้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 
เยหนิง
ฮะ
พี่พวกมันจองไว้แล้วแถวนี้
พอจะพงจองจองเมื่อไรบ่
แม่ต้องพาเพิ่นก่อน
ของพ่อใหญ่พงทั้งหมดละยาเอ้ยแค่นี้นะ
เพิ่นจองแล้วคุยกันมามาจำเรียบร้อยแล้ว
บ่ โทร
วางมัดจำแล้วแม่
บ่
เออ
อืม
แต่ผมต้องผ่านฟังช่วงก่อน
สันติโอ้ ข้าก็
จองแล้วซื้อต่อ
บ่
ขายต่อเท่าตัวบ่
ซื้อต่อเพิ่นเพิ่นสิขายต่อ
อืม บ่ยากบ่ยาก
ขายตัวเท่าตัวแล้วทำนี้อัน
แมน
แม่
ให้เขานั่น
เข้าตัวทันไหม
สั้นข่อยสิเอาอยู่นี่หมองสังพงบ่ซื้อนี่
ไหน
นี่
นี่น่ะ
เอ้ย
ไม่มองนี่ก็
มองนี่เจ้าของเพิ่นบ่เคยปรากฏตัวค่ะยาหนิง
กัปตันตัว
ข่อยสิไปนำหา ต้องอยู่ประเทศไทยนี่แน่นอน อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอก
อยู่ใกล้กันแต่แตกต่างแตกต่างกัน
เนาะ
ก็แตกต่างตัวผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ
เนาะผู้หญิงมันพูดดังอยู่แล้วคุณจิมเสียงกากากกี้กี้อันเจ้าหุ่นจักอยู่บอกโฟล่าพ่อกันนะเขาสิห้องว่าจังไดโอ้ยอีห่านี่กูคิดฮอด
อืม
โอ้ยโอ้ยเย
มึงเถอะเนาะ
โอ้ยเย โอ้ยเย บอก
เออ
โอ้
นั่นแหละมันไม่คือผู้ชายผู้ชาย
ยันหนิงบอกว่า โอ้ยเย โอ้ยเย
ผู้ชายเจอกันนี่ว่ายังไง
ฮะ
ผู้ชายเจอกันนี่ว่ายังไง
โอ้บักอันนี้คือไปอยู่ชิเลอร์มา
ซ้ำนั้นไม่ยิ่งแบบ
เอาเจ้าโมเมนต์ผู้ชายจะไม่คือหู้
ทั้งฟาดทั้งตี เอาข่อยก็หู้เลยเนาะ
โมเมนต์ผู้ชายเจอกันโมเมนต์แบบนั้น
พี่แอนเริ่มงานอีกแล้วนะคะตอน
เฮ็ดจังไดซะ
บักฮามึง
โอ้
อลี
บ่แม่น
อยู่ไหนหามึงเลย
บ่บ่บ่ไม่ยิ่งอันนั้นน่ะเนาะทั้งฟาดทั้งตีพร้อมได้ไม่ยิ่งเอ้
บ่ผู้ชาย บ่ผู้ชายคือกันบักฮามึง
ยมึงไปอยู่ไสมาอีนี่ โอ้
เหลียวล่ะ
ไปสักตรงไหน
ย
เอ้ยมันยาก
เอ้ยกูคิดฮอดมึงแฮงดี
มันเหลียวมันเหลียว
เหลียวเหลียว
แล้วก็เบิ่ง
ตีพร้อม
คนวะ
เบิ่งแต่หัวจนท้ายสิบัดนี้
เอาใส่ยังอีกนี่
เออเบิ่งจนหัวจดท้ายบาดนี้อืม
ว่า
เออ
เป็นแบบ เออ
อยู่ดีมีแฮงบ่เตี๋ย
ยังเหนียวอยู่ดิ
โอ้ย
เออ
คืออ้วนแท้คือจ้อยแท้คืองามแท้
แท้ มีเบิร์ดเนาะ
เออ
ทักทายกันนะคะ ผู้ชายแค่นั้นก็คือจบเขาไม่ทักทายต่อใช่ไหม
แม่นแม่น
แหม่
อืม
ไปแม่จะก้าวไปรอดซ้ายไหมลูก
หามเอ้ย
เออ
เป็นไงร่ำรวย
หาม
นั่นเหลว
บ่หมานบ่ตัว
เนาะ ไม่ยิ่งนี่เสียเว้าหลายกว่าผู้ชายผู้
ไป
คุณยิ่งหลอกกัน
หญิง
นึกว่ามาว่าแทนผู้ชาย
ผู้หญิงทัก ทักทาย
ผู้ชายบอกหาม
มากกว่าผู้ชาย
พ่อเตะก็เตะก่อนเลยแหละ
โอ้
หาม
เนาะ
มาถึงตอน
คันคัน
อืม
เที่ยงเลย
ผู้ชายมันบ่เป็นไดหมอรวยบ่เงินมายืมแหน่ผู้ชาย
บ่ชายยืมเงินโลด
บ่ หามเอ้ย
อืม
โอ้ยสันบ่เว้านำผู้ชาย โดยเฉพาะลุงจิมโอ้ยลุงจิมได้เงินหลายอยู่แล้ว
คัน
เอา
คันบาง
ลุงจิม
เราลุงจิมนะเราพูดกับแกโรเดอร์แก
คนก็
ได้เนาะ
ให้ยืม
เออ
ความใช่ ถ้าพูดใครพูดกับ
เออเราต้องพูดกับแก
ถ้าใครพูดกับแกน่ะได้ค่อยน่ะเคยได้ของลุงจิมเนะ
อย่า
วันนั้น
มีผ้า
ว่าเด้อ
ค่อยพูดเล่น
พันคอ มีทองคำห้าบาท
อย่าว่าเด้อเดือนหน้านี่ผู้ใดผู้ใดได้หลายที่สุดอยู่แถวนี่แหละ
โอ้
โมเมนต์ข่อย
บ่
อืม
ๆพูด
อืม
นั่นแหละผู้แวดแวดนั่นแหละ
บ่ผู้แวบๆเนี่ย
พูดแว่ๆอีหยัง
ผู้แวดแวดนั่นแหละ
พูดแว่ๆอีหยังลูกก็อยู่บ้านกกตูมคุณแม่
ได้หลายกว่าหมู่เฮ้ย
แวะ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 
ปันให้หมู่แน่เด้อเฮ้ย
โอ้ย
ปันให้หมู่แน่
เออว่าเลยบอกภาษาพุทธไทยเลย
อืมปันให้หมู่แน่เฮ้ยหมู่มาขอปันมาขอแบ่งได้นี่นะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ย่านี้ก็ต้องไปอยู่บ้านเขียว
ไปสู่บ้านเขียว
แมน
ใช่ละบ้านเขียว
บ้านเขียวข่อยเศร้าแล้ว
บ่โอ้จะไปเศร้าอยู่ไส
เศร้าบ้านเขียว
บ้านเขียว
บ้านหลังสีเขียว
บ่อยู่หมองใดล่ะ นี่บ่อันเขียวเขียวปลาดงนั้นบ่
เขียวอีหลีเนี่ยเพื่อนอีหลีอะไรเดี๋ยวนี้
บ่คอยได้ว่าเขียวอันนั้น
นี่แหละเขียวแบบ
บ่แล้วเขียวอันนั้นแหละเขียวเฮือนอีหลีอยู่ไส
อยู่ จักอยู่บ้านอีหยังบ่เลยหูจัก
จำปาดง
ฮะ
จำปาดง
บ้านจำปาดง
บ่จักฮอดบ้านบ้านจำปาดง โอ
ว่าแปลว่าบ่เคยส่องเบิ่งคลิปกันจักเทื่อ
้ บ่
ฮะ
ค่อยบ่ ข้อยบ่ได้เบิ่งแล้วข้อยเบิ่งแต่คลิปข่อยนี่แหล้วข้อยคลิปข่อยบ่ขึ้นเนาะ
เอาเจ้าบ่เบิ่งเจ้าก็บ่ฮู้ว่าข่อยอยู่บ้านหลังเขียว
โอ้ข่อยเบิ่งเท่าของข่อยแล้วข่อยอยากให้ของข่อยได้เนาะข่อยก็อยากขึ้นเนาะ <laughs> บ่เจ้าอยู่บ้านหลังเขียวเนาะ
เออข่อยเช่าบ้านหลังเขียว
โอ้ โอเค อ๋อ อ๋อ เจ้าไปอยู่บ้านหลังเขียวแล้วทีนี้เจ้าว่างอยู่บ่บ้านหลังเขียวเจ้าค่อยอยู่ได้อยู่บ่
เยี่ยมเนาะ
บ้านหลังเขียวค่อยนั่นน้องปอนมันหามเตียงออกมาแล้ว
เหรอ
หามเตียงมันทำการบ้านกลางคืนน่ะมันเสียงดัง
เหรอ
มันก็เลยบอกแม่แม่หนูไม่เอาแล้วเตียงนอนน่ะ
เอา อ๋อ
พวกค่อยอยู่กันหกคน
แล้วอยู่อยู่ อยู่ห่างไกลจากนี่เยอะไหม
ไม่ใช่สามสี่แยกใหญ่นะ
สี่แยกใหญ่สี่ห้าโลหกโลนี่แหละ
บ่โอ้ค่อยอยู่นำแน่ซะ
ถามหมู่หมู่ก่อนเจ้านอนข้างนอกบ่
เออ
เออ
ค่อยนอนตารางก็ได้ดอกค่อย
มันไม่มีตาราง
ไม่มีตาราง
เอาบ่
มันบ้านฉันเดี๋ยวแกจะไปนอนตรงไหนตาราง
คุณผมนอนเจ้าเจ้าไปนอนกับข่อยก็ได้
<laughs> เหรอคะ โอ้
เอาพี่จิมมี่กิ๊กมันให้เด้อ
ย สิงานเข้ากับบัดนี้ล่ะ
เอา
กิ๊กข่อยสิให้อันนี้ล่ะ
นอนน้ำกันบ่แม่นห้อนห้องเดียวกันเอ้
โอ
อ
นอนเฮือน
นอนรถคนละคัน
นอน เฮือนเดียวกัน แต่ว่าบ่ได้นอนนำกันเนาะเอาโอเคงั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
นอนน้ำกันแต่บ่ได้อันนั้นกัน
อิหยังล่ะนั่นน่ะ
<coughs> สวัสดีนะคะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
กินข้าวน้ำกัน
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ